มันยังไงไม่ทูนา แต่มันเอาไปเข้าบนล่างไง เอาไปปลอมแม่งแต่เสือกเข้าบนล่างไงพี่ผมก็เลย เครียดอยู่เนี่ยงวดหน้ามันจะอั้นหวยเราอีกหรือเปล่าอย่าอั้นเถอะห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัว ใบแล้วห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัว เอาเถอะงวดหน้า จับตาผมบอกเลยนะงวดหน้าให้พี่จับตาเดี๋ยวดูก่อนผมทำสูตรมันชนที่ตัวไหน ผมทำไว้แล้วแต่ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดอะมาหนึ่งตัวแล้วผมผมบอกเลยนะงวดหน้า อย่าดราม่านะบอกก่อนบอกตั้งแต่วันนี้เลยห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัว งวดหน้าอาจจะเบิ้ลหรือไม่อาจจะมาพี่น้องอีก ไปดูเอาครับว่าเลขพี่น้องมีเลขอะไรผมบอกผมบอกใบ้ได้แค่นี้แหละ งวดหน้าอาจจะตามเลขพี่น้องเพราะวันนี้ผมว่าแล้วมันน่าจะออกพี่น้องแต่มันไม่ได้มาพี่น้องแปดเจ็ดไง มันน่าจะมาแปดเจ็ดนะที่จริงน่าจะมาแปดเจ็ดน่าจะมาห้าหกน่าจะมาของเราแต่มันจะมาสามสองเพราะฉะนั้นเลขพี่น้องอ่ะพี่ก็ไปดูว่ามันมีเลขอะไรบ้าง เพราะว่ามันเลขถ้าพี่พี่สังเกตดูงวดเนี้ยเลขมันออกเบิ้ลหน้างวดหน้าหวยมันอาจจะออกเบิ้ลหลังหรือไม่มันอาจจะมาเรียง หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองสามสองสามสี่สามสี่ห้าสี่ห้าหกหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเก้าแปดเก้าศูนย์หรือว่าอาจจะมาเบิ้ล จะมาเบิ้ลบนก็ได้อาจจะมาเบิ้ลล่างก็ได้ ผมใบผมใบผมใบเต็มที่แล้วนะหรือถ้าไม่นั้นก็จะมาพี่น้องพี่น้องมีเลขอะไรบ้างล่ะก็จะมีศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้า เก้าศูนย์ นั่นแหละพี่น้องแล้วพี่ก็ไปวิเคราะห์ผมใบให้ขนาดนี้แล้วพี่ต้องรู้ได้แล้วพี่ต้องรู้ได้แล้ว ห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัว ห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัวใบและย้ำขนาดนี้แล้วนะแล้วก็ งวดหน้าอาจจะเพราะว่ามันเบิ้ลหน้าผมว่ามีโอกาสเบิ้ลเพราะหวยออกวันศุกร์ด้วย เพราะว่าเบิ้ลหน้าแล้วงวดหน้าอาจจะเบิ้ลหลังอาจจะเบิ้ลสองสองตัวล่างหรืออาจจะเบิ้ลบน ไม่แน่หรืออาจจะมาเรียงแต่ถ้าพี่น้องก็จะมีศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง สามออกแล้วก็ตัดออกไปกลับ แล้วพี่ก็ลองวิเคราะห์เอาผมใบ้เยอะค่ะผมใบ้ขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ต้องรู้ได้แล้ว ผมใบ้เยอะขนาดเนี้ยพวกพี่ต้องรู้ได้แล้วนะ เออ ผมห้าหกเจ็ดมาหนึ่งตัว โอ้พี่วันไหน เอาไว้ไปพี่ลองเอาไปวิเคราะห์ไปพิจารณาเอาเหมือนงวดนี้ผมจะให้ดูงวดที่แล้ว ไม่ให้ดูงวดนี้นะ เนี่ยงวดที่แล้วผมก็ทำเข้าผมรู้สึกว่าผมให้พี่ดูด้วยนะแต่ว่าเลขมันเยอะใครจะเอาครีมคอควายหนึ่งเก้าศูนย์นี่ครับเห็นไหม สูตรรางวัลที่หนึ่งมันชนกันที่หนึ่งแต่หนึ่งไม่มานะครับแล้วก็สูตรนี้ชนห้ากับหกก็ไม่มาเห็นปะเลขอิทธิพลเนี่ยเข้า ผมบอกแล้วว่าผมไม่ตามสำนักอื่นผมเด่นแปดกับเด่นห้าและแปดก็มาสำนักอื่นฟันเจ็ดผมว่าแล้วหวยหวยหวยสัญจรฟันเจ็ดกันเยอะเจ็ดไม่มาหรอก เห็นไหมเนี่ยเข้าเจ็ด พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับที่กองสลาก <laughs> ไปแอบซื้อก่อนนั่นแหละใบผมใบขนาดนี้แล้วอ่ะพี่ต้องรู้ได้แล้วนะครับตามที่พี่ไก่ธนาการบอกอ่ะเพราะงวดนี้หวยมันเบิ้ลเบิ้ลใครพี่คนไหนจะไปใส่ YouTube ก็ใส่ได้นะครับเอาไปทำ YouTube ก็ใส่เครดิตให้ด้วยนะครับ เพราะไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่ามันจะอั้นอีกหรือเปล่าเพราะว่าใบปลอมดันไปเข้าบนล่างไม่ใช่ใบจริงนะครับใบปลอม ใบจริง